นะครับ ก็กลับมาไลฟ์ใหม่นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวรอเพื่อนๆกันใหม่เลยทีเดียวนะครับ โอเค โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งไลฟ์ใหม่จบ ก็วันนี้นะครับก็มีข่าวมานะครับ คือ BTS นะครับว่างบออกมาก็ขาดทุนแบบ เยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องกันนะครับ สภาพตลาดวันนี้จริงๆก็ถือว่าค่อนข้างแย่นะ เพราะว่า ตัว ไอ้จำนวนหุ้นนะครับที่เป็นขาลงก็ยัง เยอะแยะมากมายอยู่นะครับ มากกว่าสิเกินจำนวนหุ้นที่เป็นขาขึ้นนะครับ ช่วงนี้ก็คือ ใครเทรดมาก็ค่อนข้าง น่ากลัวนะครับ ก็ถือว่าไม่ค่อยจะ สู้ดีกันสักเท่าไหร่นะครับ โอเค นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาส่องงบกันนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวให้ ฝากแชร์ ลิงก์ ใหม่ หน่อย โอเคนะครับ คนดูหนึ่งคนถ้วน <laughs> นะครับ นะครับ ก็ เข้ามาดูที่ ของ BTS นะครับ ว่างบมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ก็คือ เราเห็นตัวลูกหนี้นะครับ เราเห็นตัวลูกหนี้ คือเปิดมาเนี่ยนะครับ เราเห็นลูกหนี้เพิ่มจาก พันกว่าล้านนะครับ ตอนนี้ก็ไป ขยับไปกองที่ 27,000 ล้านบาทนะครับ คุณทำ ธุรกิจอะไรลูกหนี้เยอะแยะขนาดนั้น อันนี้น่าจะเป็น จากของกทมเนาะนะครับ ก็ที่เขาบอกว่าจะจ่ายเป็นค่าก่อสร้างนะครับ น่าจะเงินยังไม่มานะครับ แต่ว่าน่าจะ จ่ายแล้วนะครับ แล้วก็ สภาพเป็นยังไงนะครับ หนี้สินก็ขยับขึ้นไปนะครับ จาก 130,000นะครับ ตอนนี้ขึ้นมา 200,000 ล้านแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นหนี้ ไม่หมุนเวียนนะครับ 150,000 แล้วก็มีหนี้ระยะสั้นนะครับ ขึ้นมาที่หลัก หมื่นล้านกันเลยทีเดียวนะครับ หนี้ยาว ที่จ่ายใน 1 ปีนะครับ ก็ขยับขึ้นมา 15,000 ล้านนะครับ เพราะนั้นตีไปกลมๆเนาะ หนี้สินก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ เกือบ 200,000 ล้านนะครับ แต่ว่า เดี๋ยว น่ากลัวนะครับ แต่ว่า งบนะครับ กำไรเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 3-4 พันล้าน แล้วก็มาปีนี้ มีการขาดทุนที่ค่อนข้างสูงนะครับ ก็ ถือว่าน่าจะมีปัญหาที่เยอะเลยทีเดียวนะครับ ขาดทุนยังไม่ใช่ปัญหานะฮะ ปัญหาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเงินสดจากการดำเนินงานเนี่ยติดลบแบบ เยอะมากเลยนะครับ ติดลบทุกปี แล้วก็มีเรื่องของการลงทุนเพิ่ม ตรงนี้เป็นปัญหาใหญ่นะครับของ BTS ที่ทำให้ จะต้องมีการกู้ยืมเงินเข้ามานะครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปีนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับก็ทำให้ BTS เนี่ย ต้องเรียกว่าขาดสภาพคล่องนะครับ เพราะว่า ธุรกิจหลักเนี่ยเขาไม่ได้ generate cash flow นะครับ ไม่ได้สร้างเงินสดมาให้ หลังจากที่เงินสดไม่พอนะครับ จะต้องมีการกู้หนี้ยืมสินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตัวหนี้สินนะครับหนี้สินต่อทุนก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ จาก 1.9 นะครับ ตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาที่ 3 เท่าแล้วนะครับ สาเหตุก็มาจากหนี้สินที่พอกพูนนะครับ แล้วก็ส่วนทุนที่ น่าจะโตไม่ทันหนี้สินที่เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็สินทรัพย์นะครับ ปัญหาที่ 2 คือสินทรัพย์ BTS ไม่สร้างรายได้เลยนะครับ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น แต่เมื่อกี้ที่เห็นก็มีเรื่องของลูกหนี้เนาะก็คือเหมือนว่า ทำงานไปแล้วยังไม่ได้ตังค์นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็น ส่วนของสินทรัพย์ที่ลงทุนไปนะครับ แล้วก็ไม่ได้เงินนะครับ ไอ้ที่ทำเงินได้เนี่ยก็กำไรก็ค่อนข้างบางนะครับ แล้วก็ อัตรากำไรนะครับ ก็ drop ลงมาเรื่อยๆนะครับ จาก 12 ลงมา 6 นะครับ แล้วก็ ติดลบกันเยอะแยะมากมายนะครับ ในเรื่องของสภาพคล่องเนาะ ก็ตัวระยะเวลาการเก็บหนี้นะครับ ก็ยาวขึ้นเรื่อยๆ จาก100 วันขึ้นมา 300 แล้วนะครับ ขายสินค้านี่ปกติ แล้วก็เจ้าหนี้การค้านะครับ ก็อยู่ที่ 145 วัน เพราะนั้น โดยรวมเนี่ยนะครับในภาพรวมขององค์กรนะครับ ก็คือของ BTS นะครับ ดูไม่ค่อยจะสู้ดีกันสักเท่าไหร่นะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเค หัวใจนะครับอยู่ที่ตัวงบกระแสเงินสดนะครับ ว่าจะรอดหรือว่าไม่รอดยังไงนะครับ เช็คเสียงเสียงถือว่ามานะครับ โอเค เริ่มต้นนะครับ คือเวลาดูหุ้นพวกนี้เราต้องไปดูที่ กระแสเงินสดก่อนนะครับ ว่าจะรอดไม่รอดนะครับ ก็ต้องเรียกว่า ขาดทุนไป 5,000 กว่าล้านนะครับ ค่าเสื่อมค่าตัดจำหน่ายแค่1,000 กว่าล้านเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ ตัว ส่วนแบ่งนะครับขาดทุนนะครับ อันนี้เป็นตัวหลักเลยนะครับ แสดงว่า ไอ้ที่คุณไปลงทุนมาทำนู่นนี่นั่นทำระบิดทำอะไรเนี่ย ไม่ได้ส่งกำไรมาให้เลยนะฮะ ส่งมาให้แต่ขาดทุนนะครับ ขาดทุนไม่พอนะฮะเคอรี่ก็ ต้องขายแบบโอ้โหติดลบเยอะแยะมากมายนะครับ ขาดทุนไป 3,800 ล้านบาทนะครับ ยุติธรรมเงินลงทุนที่ลงทุนไปก็ขาดทุนไป 500 นะครับ สินทรัพย์ถาวรนะครับด้อยค่าไปอีกนะครับ นี่มีเรื่องของดอกเบี้ยนะครับ จริงๆ BTS มีรายได้ดอกเบี้ยรับด้วยนะครับ แล้วรับมาเป็นเงินสดจริงไหม 6,000 ล้านนะครับ 6,000 ล้านก็ ไม่มีเงินสดเข้ามาสักบาทนะฮะ ก็รับดอกเบี้ยจริงๆแค่ 400 กว่าล้านแค่นั้นเองนะฮะ เดาว่าน่าจะเป็นดอกเบี้ยที่ คิดกับนะครับคิดกับ ของกทมเนาะ นะครับ น่าจะเป็นดอกเบี้ยคิดกับกทมแต่ว่า ใน ระยะจ่ายเงินนะครับก็อาจจะจ่ายแค่เงินต้นไปก่อนนะดอกเบี้ยอาจจะต้อง ไม่แน่ใจว่าจะเก็บได้ในอนาคตหรือเปล่านะครับ อันนี้เชื่อว่ามันน่าจะไปกองอยู่ในดอก ตัวลูกหนี้นะครับ รวมแล้วนะครับ จากลบ 5,000 นะครับแคชเข้ามาก็คือที่ 3,000 นะฮะ 3,000 ล้านนะครับ ก็ อันนี้เป็นน่าจะเป็นเงินรอเรียกเก็บนะครับจากหน่วยงานรัฐก็คือกทมนะครับ 2,400 ล้านบาท ก็คือ 3,000 ล้านเหลือแค่ 600 นะฮะ แล้วก็ไปจ่ายอะไรสักอย่างอีกพันกว่าล้าน มีเจ้าหนี้การค้าเอาตังมาให้นิดหน่อยนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นคนใจดีนี่ดำเนินงานอื่นนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูในงบละเอียดเนาะว่า เกิดจากอะไรนะครับพันกว่าล้านมันจะ มาต่อเนื่องเรื่อยๆหรือเปล่านะครับถ้าเกิด ไม่มาต่อเนื่องก็ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ แต่ว่า 6,000 ล้านเนี่ยนะครับคือดอกเบี้ยจ่ายที่คุณจ่ายจริงๆเลยนะครับเป็นแคชนะครับ 6,000 ล้านบาทนี่คือ1ไตรมาสนะครับ6 4 24 24,000 เฉพาะดอกเบี้ยนะฮะ <laughs> มันจะอะไรขนาดนั้นนะฮะ จ่ายภาษีอีกนะครับ จ่ายภาษีอีก 1,700 นะครับรวมแล้วก็ cash flow นะครับติดลบไป 6,600 ล้านบาทนะครับเงินลงทุนเป็นยังไงนะครับ ขายไป 21,000 แล้วก็ซื้อไปอีก 21,000 นะฮะสรุปก็คือ ก้อนนี้ไม่ได้ไปไหนฮะอยู่เงินลงทุนเหมือนเดิมบริษัทร่วมเป็นยังไงนะฮะ รับมา 2,400 ก็จ่ายไป 2,300 เหมือนเดิมนะครับก็ แล้วคุณทำอะไรเนี่ย <laughs> นะครับ โอเคไม่เป็นไร ไปให้เขากู้มานะครับ เอ้ยไม่ใช่ รับจากเงินให้กู้อันนี้คือไปกู้เขามานะครับก็ได้เงินมา เงินสดรับจากการให้กู้ เอาไปให้กู้เขาก่อนแล้วเขาก็คืนมาเนาะ100 ล้านนะครับ ขายสินทรัพย์นะครับ ได้กำไรมา 800,000 นะครับ แล้วก็ ไปซื้อที่ดินอาคารอุปกรณ์ 800 นะครับ แล้วก็ไปซื้อพื้นที่เช่านะครับ อยู่ 2,500 นะครับ ไปซื้อตามสัมปทานอยู่ 2,900 รวมแล้วงบลงทุนนะครับ จ่ายไป 3,700 หนี้สินเป็นยังไง เราเห็นภาพของการหมุนที่ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็คือ ไปกู้สั้นมา ไปกู้มานะครับ 4,800 นะครับ แล้วก็ อันนี้กู้แบงค์หนึ่งนะครับ เอาไปจ่ายแบงค์นี้นะครับ ก็คือกู้แบงค์นี้นะครับ เอาไปจ่ายแบงค์นี้ นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นกู้มาเหมือนกันนะครับ ก็เอาไปจ่ายตรงนี้นะครับ จ่ายปันผลด้วยนะ cash flow ไม่มีก็ยังจ่ายปันผลนะฮะ 2,300 นะครับ แล้วก็ บริษัทย่อยอะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียดในหมายเหตุเนาะ รวมแล้วนะครับก็คือ รวมๆกันก็คือไปกู้ยืมมานะครับ เพิ่มมาอีก 6,200 ล้านบาทนะครับ ตอนนี้เงินหมื่นล้านนะครับ ก็เหลืออยู่แค่ 6,000 นะครับ ถ้ายัง ระดับประมาณนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะ หนักนะครับ ค่อนข้างหนัก ดูแล้วงบการเงินนะครับ ก็ไม่ดีเลยนะครับ มาดูคำอธิบายนะครับว่า มีอะไรดีขึ้นบ้างนะครับ สื่อโฆษณาก็ เริ่มดีขึ้นเนาะ ค่าใช้จ่ายรวมก็ไม่ดีนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือมาจาก ขาดทุนนะครับ ไป 4,300 เพราะนั้นแปลว่าถ้าเกิดเอา 4,300 บวกกลับนะครับ ก็แปลว่าขาดทุนอยู่ที่ประมาณ 700 นะครับ หลักๆก็คือ 700 ล้าน อันนี้นะครับเป็น EBITDA นะครับ EBITDA อยู่ที่ 8,000 ล้านบาทนะครับ 8,000 ล้านบาท โอเค Super Turtle นะฮะ และ Big Cash เงินขายเงินลงทุนบริษัทร่วม ไปเจ๊งใน J-Mart อีกนะครับ โอ้ <laughs> อ่ะก็คือ ขาดทุนหนักนะครับ โอเค แต่บริษัทบอกว่านะครับว่า ถ้าเกิดไม่รวมไอ้พวกรายการด้อยค่านะครับ เดี๋ยว แล้วทำไมไม่รวมอ่ะ อ๋อ ของ Rabbit นะครับ ของ Rabbit ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นประจำนะ โอเค แปลว่าไปด้อยค่าเงินลงทุนของซิงเกอร์ด้วยนะครับ ก็คือล้างบางมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ ตึกตึกตึก หัวใจของงบนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ คือขาดทุน 5,000 ล้านนะครับ แต่ว่าเอาพวกรายจ่ายด้อยค่านะครับ ที่ไม่เกี่ยวกับไม่ได้เป็นแคชนะครับ ประกอบด้วยอะไรบ้าง ก็การด้อยค่าของเคอรี่นะครับ การบันทึกส่วนแบ่ง ของบริษัทร่วมนะครับ ควบคู่กับส่วนแบ่งขาดทุนของเคอรี่นะครับ มันไม่ประจำยังไงวะ <laughs> จริงๆ ส่วนแบ่งขาดทุนเคอรี่เนี่ยมันคือ มันต้องเอามารวมด้วยนะครับ เพราะว่า มันจะเป็นบริษัทร่วมอยู่ เดี๋ยวไตรมาสหน้านะครับ ไตรมาสหน้า เคอรี่มันก็ส่งขาดทุนมาให้อยู่ดีนะครับ งบรวมก็ไม่ดีอยู่ดีฮะ นอกจากคุณจะ ขายบริษัทร่วมออกไปจากงบนะครับ แล้วมันถึงจะ ไม่ต้องรับรู้ ถึงจะไม่ต้องรับรู้ขาดทุนนะฮะ รวมแล้วนะครับ ก็ยัง เป็นกำไรนะครับ อยู่ 275 ล้านบาทนะครับ <laughs> โอเค แล้วสายสีชมพูเป็นยังไงนะครับ สิ่งที่อยากดูเนาะก็คือ แยกตาม ส่วนงานธุรกิจนะครับ เมื่อกี้เราดูในภาพรวมนะครับ ก็คือหาดีไม่ได้นะ แต่ดูรายละเอียดมันอาจจะดีก็ได้ อย่าไปว่าเขานะครับ อาจจะมีของดีซ่อนอยู่นี่เขาว่า คนเราอย่าเพิ่งไป ปรามาสเขานะ นี่ อันนี้ก็เป็นออฟฟิศนะฮะ 365 โอ้ รู้สึกโลโก้เขาเปลี่ยนไปปะ นะครับ เปลี่ยนหมดเลยเว้ย ฟืบ โอ้ดีจังนะครับ มีใครถามอะไรไหมฮะ ถ้า ไม่มีนะ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตึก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  อืม ตอนนี้ที่เรามาคือเราอยากดู อันนี้นะฮะ คือเป็น ผลประกอบการนะครับ แยกตามส่วนงาน งบปีก็จะยาวนิดนึงนะครับ เริ่มมาเงินสดและ ลูกหนี้ เมื่อกี้เราเห็นตัว ลูกหนี้นะครับ ที่มัน งอกออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ ผลขาดทุนด้านเครดิต ตัวนี้นะครับ โอ้ ลูกหนี้สัมปทานเนาะ ก็ ขึ้นไป 36,000 ล้านบาทนะครับ โอเค แสดงว่ายังไม่ได้ชำระนะครับ อ๋อ มีของสายสีชมพูนะครับ ก็น่าจะ ได้ตังค์ในอีกไม่นานนะครับ มีสายสีเขียวด้วย สายสีทองอีกนะครับ <laughs> โอ้โห คือเหมือนแบบทำงานให้เขาฟรีๆนะ <laughs> นี่เรื่องของระบบเดินรถนะครับ ก็ยังจ่ายยังอ่ะ อ่าฮะ อันนี้สายสีเขียว อ๋อ ได้รับชำระเงินแล้วนะครับ 2 เมษา ก็คือ 20,000 ล้านนะครับ ช็อตนี้ก็ได้ตังค์ แต่ว่าอีก 30,000 กว่าล้านข้างบนก็ ยังนะครับ คือมีกำไรนะครับ แต่ว่า ไม่มี นี่นะ โอ้โห อันนี้ก็ไปซื้อหุ้นโตโต้มากขึ้นนะครับ อันนี้ BGI อ่าฮะ ก็คือไปถือ BGI นะครับร้อยละ 60 นะครับ อัตราคิดลดก่อนภาษี ลายเปนะฮะก็ไปซื้อขายหุ้นนู่นนี่นั่นอีกเยอะแยะมากมายนะ บริษัทร่วมนะครับ ก็น่าจะขาดทุนกัน เยอะเหมือนกันนะ BTS Gift นะครับ อันนี้ยังได้ปันผลมาเรื่อยๆนะครับ เคอรี่นะ อันนี้ขายหุ้นหมดแล้วนะครับ ตึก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  ฮะ ก็คือก็ขาดทุนไปเลยนะครับ 4,300 ล้านบาทนะครับ อือฮึ นะครับ ก็คือขายหมดเลยนะครับ <laughs> เอาไว้ตาย นะครับ ลงทุนไป 5,000 กว่าล้านนะครับ ขายออกมาได้เหลือ 1,700 นะครับ โอเค ก็คือขายออกไปแล้วนะครับ ตอนเดือนมีนาก็คืองบ ไตรมาส 2 นะครับ จะไม่เห็น ขาดทุนของเคอรี่นะครับ เข้างบอีกแล้วนะครับ ดีใจด้วย อู่ตะเภานะครับ อันนี้ยังไม่ได้เริ่มสร้าง โอเค ส่วนแบ่งกำไรขาดทุนนะครับ Rabbit Holding Rabbit Holding นี่ ไปรับการด้อยค่านะครับ การด้อยค่าของซิงเกอร์มาด้วยนะครับ เอามิน่านะเขาถึงไม่รวมเข้ามานะครับ เขาถึงมองว่าตรงนี้เป็น one time นะครับ 900 กว่า 900 กว่า ไตรมาสหน้าจะไม่มีนะ ก็บวกเพิ่มมาอีก 900 นะครับ อันนี้ถ้าเป็น one time จริงๆนะครับ ก็ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ เจมาร์ทก็ <laughs> ยังแบ่งขาดทุนมาให้อีกเหรอ คุณไปลงทุนอะไรวะเนี่ย เจมาร์ท TVN นะฮะ อู่ตะเภาก็ขาดทุน UTB ก็ขาดทุน Demo Power ขาดทุนหมดเลยนะ 2,000 ล้านนะครับ บริษัทร่วมนะครับด้อยค่ากันแบบ กระจุยกระจายนะ เจมาร์ทกรุ๊ปนะครับด้อยค่าไป380 แอโรมีเดีย100กว่าไตรมาสนี้ก็คือด้อยค่าไป800กว่านะครับ รวมแล้วนะครับ ก็ บริษัทร่วมนะครับ <laughs> เหลือมูลค่า ลงทุนไปเกือบหมื่นล้านนะครับเหลือมูลค่าในงบจริงๆแค่500กว่า <laughs> แต่หมื่นล้านเป็นของใน งบเฉพาะกิจการนะครับ เหลืออยู่แค่นี้นะโอเคไม่เป็นไร การด้อยค่าบริษัทร่วมคือด้อยแบบ ด้อยโหดจริงๆนะครับ นี่แหละที่อยากดู อันนี้เป็นสรุปนะสรุป งบของแต่ละบริษัทร่วมนะครับ สินทรัพย์ก็ ใช้ได้ อ่าฮะ รายได้กำไรBTS กิฟนี่ให้ตังมาเยอะนะ และบิดนี่คือ ส่งขาดทุนมาให้แบบ <laughs> โหดจริงๆนะฮะ แต่ก็เป็นเรื่องของการ ด้อยค่านะครับ โอ้โห Rocket Global Curry ก็ ส่งขาดทุนมาให้แบบโหดๆนะ เจมาร์ทนี่ก็ ขาดทุนนะงบปีนะครับ อูตะเภาก็ขาดทุน แล้ว เจ้าหนี้การค้าเงินกู้ยืมนะครับโอ้หุ้นกู้ ออกขายได้มาเก่งมากนะฮะ อันนี้ ส่วนงาน Move นะครับอ๋อก็ยังพอได้ตังค์อยู่นะครับ ธุรกิจ Mix นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก ไอ อะไรที่เกี่ยวกับพวก VGI พวกอะไรเงี้ยนะครับ Match ก็ยังพอได้ เพราะนั้นตัวหลักนะ ตัวหลักของ BTS ก็ยัง กำไรอยู่นะครับกำไรอยู่ พอไหวนะครับ ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะ กำไรอยู่ 5,000 กว่าล้านนะ เน็ตออกมาก็ ตึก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  ก็ขาดทุนไป 7,000 นะ แต่โดนดอกเบี้ยจ่ายนี่คือ ยังโหดอะนะครับ โอเค แสดงว่าตัวธุรกิจหลักเนี่ยก็ยังพอ ก้อมแก้มก้อมแก้มไปได้อยู่นะครับ แล้วก็มีบริษัทร่วมนะครับที่ ตั้งด้อยค่าแบบโหดๆไว้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วนะครับ เราเห็นอะไรใน ตัวงบของ BTS บ้างนะครับ ก็ ในภาพรวมภาพใหญ่ของทั้งองค์กรเนาะ คือรวม บริษัทร่วมบริษัทอะไรไปก็ยัง ดีขึ้นนะครับ แต่ก็ยังมีปัญหาในเรื่องของ สภาพคล่องอยู่นะครับ เพราะว่า ส่วนหนึ่งก็คือ อย่างเรื่องของระบบรับจ้างเดินรถนะครับ ยังไงมันก็ต้องวิ่งนะครับ แต่ว่า ตัว เงินนะครับก็ยังไม่มาเป็นปัญหาของ ทางข้อกฎหมายเนาะนะครับ ซึ่ง ก็ยังคุยกันไม่จบนะครับ แต่อีกไม่นานก็น่าจะ จบขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็จากปัญหานี้นะครับ ก็เลยทำให้ตัว สภาพคล่องขององค์กรเนี่ยนะครับ ไม่ค่อยจะ สู้ดีกันสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ในงบปีนี้ มีในส่วนของการตั้งด้อยค่านะครับ ทั้งขาดทุนของเจมาร์ทนะครับ ทั้ง ตัว เคอรี่นะครับ เจมาร์ทนะครับ เจมาร์ทตอนนี้ก็เริ่มกลับมาเป็น บวกแล้วนะครับ เจมาร์ทก็เริ่มกลับมาเป็นบวกแล้วนะครับ แล้วก็ บวกแต่ส่งกำไรมาก็ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ส่วนของเคอรี่นะครับที่ขาดทุนเยอะๆก็ ขายนะครับ ขายหุ้นออกไปแล้วนะครับ ก็ขาดทุนตรงนี้ก็จะเป็น one time นะครับ เป็น one time ครั้งเดียวก็ ไม่น่าตกใจอะไรกันขนาดนั้นนะครับ งบไตรมาส 1นะครับของ BTS ก็น่าจะ ชีวิตดีขึ้นนะครับ แต่ว่าปัญหาของ BTS เนาะก็คือ เรื่องของสัมปทานนะครับ ซึ่งจะหมดปี 72 ซึ่งถ้าไม่ได้ต่อนะครับ ถ้าไม่ได้ต่อก็น่าจะมีปัญหาชีวิต สักพักหนึ่งเลยทีเดียวนะ แต่ก็ ไม่น่ากังวลอะไรมากนะ เพราะว่ามีเรื่องของ สัญญารับจ้างเดินรถนะครับ ถ้าเกิด สัญญาไม่ได้โมฆะไปซะก่อนนะครับ BTS ก็ยัง โอเคอาจจะไม่ได้เป็นเจ้าของสัมปทานนะครับ แต่ว่ามีในส่วนของรับจ้างเดินรถก็ยังพอ ชีวิตก็ยังพอก้อมแก้มก้อมแก้มกันไปได้นะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็คือ Market Cap ประมาณ 60,000 กว่าล้านนะครับ เทียบกับ มูลค่าสัมปทานที่กำลังจะหมดก็ คอยดูกันแล้วกันนะครับว่าจะ เป็นยังไงนะครับ ก่อนไปนะครับวันนี้ก็ขอฝาก หลักสูตรนะครับการลงทุนวันที่ 9 มิยอด้วยนะครับ ก็ทางlabhoonนะครับร่วมกับพี่ไก่ของเรานะครับ มาพูดเรื่องของกองทุนรวมเนาะว่า เป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับ ก็ วันที่ 9 นี้นะครับสำหรับคนที่สนใจการลงทุน เพราะว่า กองทุนมันก็ดีอย่างนะครับ ก็คือ ไปได้ทั้งโลกนะครับกองทุนก็สามารถไปได้ทั้งโลกเลยนะครับ โอเค เพราะมีกองทุนค่อนข้างหลากหลายนะฮะ โอเคงั้นวันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ